สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> มีเมนูบ่หลายดอกพี่น้อง ส่ำนี้แหละ กินตามเฮามี กินตามที่เรามีเนาะพี่น้องเด้อ บ่ต้องซีเรียสเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ เมนูวันอาทิตย์ ครอบครัวนะครับเนาะ กินส่ำนี้แหละ กินตามที่เรามี นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ นี่ครับ หอยกุ้งสดๆ พี่น้องเอ๋ย เส้นขนมจีน กุ้ง ปลา นี่ย่างเลยพี่น้องเด้อ ใส่เตาย่างนะครับเด้อ นี่ครับ สลัดเส้นขนมจีนนะพี่น้องเนาะ นี่น้ำจิ้มแซ่บสามโลกพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็ลองเข้ามารับชมดูเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง สิว่าจั่งใด บ่รู้เรื่องพี่น้องเอ้ย ทั้งกุ้ง ทั้งปลา ทั้งขนมจีน ทั้งหอยนะครับเด้อ สลัด น้ำจิ้มสามโลกพี่น้องเอ้ย ขนมจีน ครับ เมนูมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย กินส่ำนี้แหละครับเนาะ วันอาทิตย์ชิวๆ พี่น้องเอ้ย กุ้งสดๆ นี่พี่น้องเอ้ย หอย กุ้ง นี่ย่างเลยเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ ได้ย่างเรียบร้อย ปลานิลเบ้อเร่อเลยพี่น้อง ย่าง <laughs> ตำตาพี่น้อง <laughs> นี่ครับ สลัด มาพี่น้อง มากินนำกันครับ วันอาทิตย์ง่ายๆ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการยูทูบ <laughs> ตามสบายไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ได้ยามใดก็เอายามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เส้นขนมจีนอีกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องซีเรียสพี่น้องเอ้ย มาเด้อมื้อนะ เอ้ย เส้นขนมจีนยั่วๆ นี่ครับ ใส่น้ำจิ้ม รสชาติเผ็ดสามโลก หย่ำเบิดเลยพี่น้องมันแพง เสียดายมัน บักหอย บักหอยจูบฝรั่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บักหอยจูบฝรั่ง จิ้มน้ำจิ้มเลยพี่น้องเอ้ย รสเด็ด กุ้งสดสดสดนะพี่น้องเอ้ย ไปซื้อมาจากตลาดนัดคลองถม แกะให้เห็นจะๆ ไปเลย จิ้มน้ำจิ้มเลยพี่น้องเอ้ย เหนียวตุ้ยๆ หวานจ้วยๆ ตามด้วยเส้นขนมจีน ดึงพี่น้องมาครับ ยวงใหญ่ สายธารน้ำใจ ปลาย่างตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ จิ้มน้ำจิ้ม สามโลก เมนูง่ายๆ เมนูวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย หยุดงาน ไม่งั้นเนาะ หาแต่แนวกินพี่น้อง
เอาไป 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 หยุด อยาก
กุ้งสด
อยาก ไม่เอา
อลิส อลิส บ่ต้องเว้าหลาย อลิสเด้อ นี่ครับ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย จิ้มน้ำจิ้ม นี่ครับ สลัดฝรั่งเอิ้นหยังว่าสลัดปัตตาเลียพี่น้อง
รู้สึก
ตามด้วยหอยแครง หอยจูบบ้านเขาครับหอยขมหอยขมฝรั่งพี่น้องเอ้ย บ่คือหอยฝรั่งบ่คือหอยไทยบ้าน หอยฝรั่ง หน้าตามันเป็นสีหอม กุ้ง บ่ต้องแกะมันดอกยืนมันแข็ง
อย่าเตะ อย่าโดนเลยนะ
ผักชี พันให้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย เมนูเฮาก็มีส่ำนี้แหละ กินตามที่เรามีพี่น้อง แกะหอยขม แกะหอยขมฝรั่งใส่กันพี่น้อง หอยขมฝรั่ง ใส่ลงไปเลยพันเลยพี่น้องเด้อ มันก้นมันละ
รู้สึกไหม พอ
ครับ คลิปนี้พี่ซีฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อคลิปกินสารพัดสารเพนะครับเนาะ บ่มีเนื้อหา หากพี่น้องมักก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งนะครับเนาะคลิปบ้านๆเนื้อหาบ่มี รายได้ไร้สาระสำหรับพี่น้องดม พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ บ่มีหยังนะครับขอฝากไว้เท่านี้เด้อครับเด้อถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ เท่านั้นนะครับ เว้าหลายมีแต่คำเก่าเจ็บหัวพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง